คอกเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วจ้า
จะทำอะไร เออ
คอกเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้ว
เธอจะไปไหน ลงมา เธอจะไปไหนคะ ว้าย
เอ้ย ออกมาหาแม่อะลูก
ออกไปหาแม่เหรอ ไป ไป ไปเลย ไป ไปยังไง ไป
คอกเริ่มจะได้พับเก็บแล้วจ้า
ไหน ไป บุรา <laughs> เธอเป็นนักยิมนาสติกเหรอลูก เออ อ่ะ เธอจะขึ้นไป ไปยังไง เอาไป ไปสิ เออ ไปเลย ไป ไปหาแม่หมด ไป ไปเลย ไปสิ นั่น เป็นแนวไหน รอบนั้นก็หัวซักจิงดิ่งลง มันก็ยังบ่ลาบเลยฮะ ไป ไปหามาหมดไป
จ้า
ไปเลยแม่ ไป ไปเลย ไปเลย พ่อไม่สนใจแล้ว ไปเลย บอกบ่ฟังเลย ไป ไป เอาไป ไป ข้ามไป อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ เอา เอา ข้าม เอา อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บ
เอา ข้าม <laughs> นั่น นั่น อีกจักหน่อยก็ไปไหวแล้ว อ่ะ ยกตีนขึ้นมาอีก ยกมา ขึ้นมา ยกขึ้นมา เร็วๆ ไป อ่ะ ยกขึ้นไปหมดลูก มันได้ส่ำไหนเดี๋ยวนี้ กูด่า <laughs> ป้า กูด่า สูงส่ำหัวเลยนะฮะ นักยิมนาสติกก่อนหรือเปล่า อ๋อ ยิมนาสติกลีลาเหรอ ฮะ ให้กินนม เขามักแต่เล่นนมเลย เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นใส่ขวดใหม่แหละ มันสิเล่นบ่ได้
ขวดใหม่ แสนดื้อสมชื่ออีหลี คน เอากิน กินเบิดมื้อเบิดเว็น เฮ้ย เอาบ่อยู่ละเด้อ ไอ้อยากเอาไปเลี้ยงก็มาเลยเด้อ เด้อ ให้เอาไปเลี้ยงเลย